พี่แซมเป็นหยัง
นี่ครับ
มองมือไหม
อ๋อไอ้นี่ลวดลวดน้ำ
รวดน้ำ
เอามือมาจับแล้วเจ้าของมาหยันเลยเป่าดึงออก
โอ้ยันจะคล้องให้ ได้ล่ะ เออ
พอปึ๊บแล้วก็เป่าเป่าดึงมือออก
โอ้
กด
หาย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ขอพอกินอีกแล้ว ให้หนูกินน้ำเน่ให้ปีกินน้ำเน่
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ
ยังกระอยากน้ำเด็กอ่อนโอ้ยก่อนต้นตก
<laughs> ขอย่างเดียว
เดี๋ยวเทไฟฟ้าให้ครับ
โอ้ยน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวปั่นเออ
เออ หายมือมา
เอา คึกแถมแรง <laughs> นอนได้บ่นออาม เย็นบ่ อามแซ่บ ปวด หามให้เฮีย แซ่บหลายขออีกแน่ <laughs> อืมเอา
กินน้ำกันแซ่บดี
เออ เป่าใส่ปากบูดบูดเลยพูดอ่ะ ยืนกินเลยดิ โอ้อย่าให้มันเฮียเสียดายมันเนี่ย โอ้ ขออีกแน่
กินบ่ทัน
ดูดเอาเลย <laughs> ดูดจูบเลย
เอามือกวยหน่อยมือหน่อยจุกจุก
ดูดจูบเลยวะ เออ
ละ
แซ่บคัก มหอดใส่ดอกมันนี่
เอามือโกยโกยเออมือหน่อยปลายมือน่ะโกยเอา
อยู่แต่น้ำน้ำบักเผานี่ล่ะ ดูดเอาดูดแห้งๆ
หมดแล้ว
<laughs> อ่ะเพิ่มพลังเดินทางได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออกระจกกินไม่ได้แล้วก็ใส่ขยะ
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย หิวหิวหิวโอ้ย <laughs> ย่างมาบักไก่กำลังจะออกอีกดอนก้อนหนึ่งออกหน้าบ้านก่อนก้อนหนึ่งออกข้างบ้านเอา เชบเชบเชบแวะใต้แวะขวาแวะใต้แวะขวา
ฮะ เฮ้ย
ได้เวลาออกกำลังกาย พุ่น แบบพักขั้วหาหมอง
มามา ตายถ่ายอยู่นี่ละสวัสดีครับ ตายออกยางมาแล้วมาได้ไหม มาพี่ลูก เสียงพญาอูด พญาอูดเฮ็ดหยังเนาะ
ไปไปไปมุ่งหน้าไปไหนนี่
โอ้ย
ตรงริ้วริ้วเลยนี่จะไปใส่นี่ อือหือ นะมาดูกันจะไปไหนเนาะนี่ ย่างตรงริ้ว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 มาเลยนี่ ไปตั้งใดอืออืออือ อือ
เป็นไรอันนี้เป็นได้ห้อง
เฮ้ยหุ่น ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วตาเอ้ยตา ตาเอ้ยตาไปแล้วเด้อ มาเร็วมาเร็ว <laughs> สายจวดสายจวด <laughs> สายจวดสายจวดจ้ายับถอยไปพุ่น
ไป เนี่ย เอาอย่าง
พูดอะพูดอะต้องเป็ดบอกกินน้ำเน่ต้องเป็ดละ <laughs>
เอามาให้
โอ้ยขออีกจักมัดเด้อ เด็กน้อยญาติกัน พี่แซมเป็นหยังก่อว่า ฮะ พี่แซมเป็นหยัง
นี่ครับ
มองมือไหม
อ๋อนี่นวดนวดน้ำ
รวดน้ำ
เอามือมาจับแล้วเจ้าของมาหยันเลยเป่าดึงออก
โอ้ยันจะคล้องให้ ได้ล่ะ เอ
ก็ปื้มไปกับเป่าเป่าดึงมือออก
อ โอ้กระชากออก มันก็แคบเนาะ
เฮ้ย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 
ต่อไก่น้องแน่ต่อไก่
เอ๊ะปีใหม่เป็นตาทองแล้วปีใหม่เนี่ย
นานเอาอีกแล้วลูกสาวข่อยมายังไงกันโยให้แต่ลูกสาวข่อยท้องไปติละลาไปยืนแนมหน้ากันเบิ่งมันสิท้องบ่
อันนี้ซ่อมซ่อมชั่วมือนี่ดิ
<laughs> ซ้อมกับตัวใด <laughs> เออใส่พี่ชื่นนะ
ซ่อม ซ่อมกับชื่นเนี่ยแล้วทีนี้
หัวไปซ้าย
คักเถอะว่า
ดูไม่เบื่อดูช้างเลย
เบ้ยได้ของกินหอบบ่ว่างเลยเนาะ
พี่ว่าเรางายาวนี้กัน
หอบบ่ว่างเลยค่ะหอบบ่ว่างเลย
ยี่สิบห้าปีอีกสิบ
อืม
อะไรนะ
อันนี้ก็อยู่นิ่งดีแท้นี่
สองปีนะครับบัวก็จะ
นิ่งมากเลยนะนี่
ไม่เสียสามสิบแปดปีนะครับบัวก็จะงายาวอย่างนี้
เลย
ฟันหัวก็ สี่สิบอยู่โดน ยาว
อ่าญาติน้องยัง
สิบแปดปีฟันหัวไม่สี่สิบก็ยังยังเลี้ยงได้นะแข็งแรง
เอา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 ไปหยัดน้องเขาอีกแล้ว
มาเลยมา ญาติน้องยังน้ำมือ
เสียไว้เสียไว้เจ้ายักปีเหรอ ยักปีเหรอครับ
ถามก้อนเนื้อถามสั่ง อืม
ประมาณนั้นแหละ แล้วครับ
เราโตหน่อยเรารักปีกว่าเหรอ
หัวก็จะ หัวก็จะทิ้งให้ ยังนะ โซดามาเลี้ยงต่อ
ครับผมก็ขี่ช้างเริ่มไม่ไหวแล้วขี่เจ้าเงินไม่ได้นะ
แต่ว่าทาทายา
เวียน
เอ้ย
เริ่ม
มันยายเสียมต้องขึ้นขี้ไว้เอ้า
หมอมาก็ให้ยาล้างแผลแล้วก็
อืม แต่ซ้ำนี่ก็ยังปวดหลังปวดเอวล่ะ <laughs> พี่ตัวปวดเอวเขาว่า
โอ้ยเห็นบ่แย่งบ่แม่กันพิมพ์ว่า ไผนั่งนี่
ยางกบหัว
เอ้ยทับทิมพ่อตก
ยางหัวกบ
อืม ย่างบ่เฉิดหัว ย่างบ่เฉิดข้อย่างข้อกลุ่ม
เดี๋ยวไว้นี่ก็ให้ลูก
แซ่บบ่หญ้าพ่อปู่บุ้ยบุ้ยหันหนีอีกไว้น้องเอา
เดี๋ยวหัวเงินอ้วนสีดออ่าสีดอเงินที่เป็นของตาแล้วของลูกชายแล้ว
กลัวน้องแย่งนะคะนี่อ้วนอ้วน
ขี่ไม่ไหวแล้ว ต่อครับต่อ
เอา
นั่นนั่นนั่นนี่หอบหนี้น้องอีกนั่น
แย่งกัน ครับผมบริหารทุกอย่าง
<laughs> บริหารเรียนบริหาร ถูกต้องแล้วเรียนด้านบริหารนั่น
ตอนนี้แหละตั้งบุญเราแหละ
ตังบุญ อดโมโห
ลบรถในลูก
จะกลางถนนจะกลางถนน เริ่มกินในมัด
สิเอาหญ้าน้ำปีเนาะพุ่นนะเพิ่นนะว่ากองเต็มอยู่พุ่น <laughs> อันผู้พี่กะหวงผู้พี่กะหวงหญ้าพุ่นผู้บ่าวเข้าบ้านแล้วพุ่น อืม โดนลวดหนามเมื่อเช้ามานะคะมาถาม ก็เอ่อ ไม่มีคนอยู่นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรทำไมถึงมือ น้อยขาดนะคะที่แท้ก็เอามือเข้าไปจับเล่นตรงลวดหนามนะคะเห็นเจ้าของมาเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เห็นเจ้าของมานะคะก็เลยรีบเอามือออกมันก็เลยขูดขาดนะ เนี่ยต้องเพชรโชว์ ต้อง ต้องเพชรอย่าหิวหยากันเลยโชว์ต้องเพชรว่ะ เยอะ ไม่มีคนบอกนะทำเองนะ <laughs> ตามไปแล้วตามพิตาไปแล้ว ไอ้หลานเล่มกินให้หมดในเด้อลูก
เริ่มกินในมัดเลย
เสียดายของในเด้ออย่าให้มันเฮียหลายนั่น กินดีๆ โอ้โห เจ๊เจ๊เจ๊ใหญ่ของเรา พี่นรินทร์ ลาไปบวชแล้วนะคะพี่นรินทร์บ่คิดหอดเจเฮาบ่พี่นาคนรินทร์นี่ ผู้ใดน้อเอาเจน้อนี่น้อ ผู้ใดเป็นคนดูแลเจน้อ พี่นรินทร์ไปบวชนี่ นี่ แซ่บบ่ผุ่นหอบไปแล้ว ทั้งขาบทั้งหอบ อืม ตัวใหญ่มาก นี่ทางนี้ก็เล่มกินเล่มกิน กินให้เมิดกินให้เมิด เออเล่มเอา อย่าหายาก
แต่แม่นยางเกิดหนานี่สักพักเลยแบบนั้น ก้มหัวลง เงียบ ตะกี้สร้างแม่แม่เก่าตะกี้โอ้สร้างแม่ยางก้มแต่หัว หัวบ่เบิด
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ไลฟ์เอ่อคลิปหน้านะคะแม่แม่
เก็บบ้านเก็บบ้าน
หายหายมาจ้ากันเร็ว จ้าแม่แม่กันเร็ว เร็วเร็ว หันหน้ามา
ถอยถอย
จ้า
ถอยถอย หนึ่งเสียงหวาน เสียงหวาน
ค่ะ
หวานหวาน เสียง
อืม